สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็ได้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับลายเกมเศรษฐี วันนี้ผมจะมาเล่นตัวละครที่ผมไม่ค่อยได้เล่น ไม่เคยเล่นเลยนะ เออ ก็จะบอกไม่เคยเล่นเลยครับ กับตำนานลิลลี่ลองก้านะ ไม่รู้ว่าความสามารถของตำนานลิลลี่ลองก้ามีอะไรบ้างนะ ก็คือมันจะมี ทักษะเฉพาะตัวก็คือเมื่อ เริ่ม turn ของฉันโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะ ก็คือ ก็คือเหมือนกับเมเรียลเหมือนกับอ่าใครอะเหมือนเอลลินอะไรพวกนั้นนะเออ เดี๋ยวก็ ใน turn ของฉันเมื่อตกพื้นที่ของฉันรับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า ก่อสร้างและโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นำสิ่งติดตั้งและนักอัญเชิญภายในแถวออก อันนี้ผมชอบมากเลยนะทุกคน อืมก็คือ ไม่ว่าจะเป็นแมงกะพรุน ไม่ว่าจะเป็นอ่า ผีของอะไรผ้าอภัยอะไรพวกเนี้ยมันจะหายไปหมดเลยนะเออแล้วก็จะเปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้เป็นหุ่นกระบอกเออประมาณนั้น แล้วก็มันคอมโบกับ อ่าจี้ที่เราเอามาใช้นะก็คือตัวนี้แหละ ดึงมาเลย แล้วก็อะไรอีกความสามารถที่สองก็คือ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่าผ่านทางพื้นฐานและสุ่มเรียกฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคนแล้วก็กักขังก็คือบัตรเชิญฟองสบู่นั่นเองนะเออเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็ง เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็งนี่ก็คือ ก็คือ เดี๋ยวมันจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรา มันยาวเกินไปนะเออเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นให้ดูกันดีกว่า แล้วก็ พื้นที่ใกล้เคียงเออแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันเนี่ยเพิ่มค่าผ่านทาง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนที่ที่เราเอามาใช้ก็มีหมวกโล่นะเพราะว่าลิลลี่ลองก้าไม่มี หมวกโล่เออ แล้วก็ อ่าเกาะเนรเทศนะไม่ใช่สิแปลนยานเนรเทศเพราะว่า ลิลลี่ลองก้าก็ไม่มีแปลนยานเหมือนกันแล้วก็ เกาะลอยฟ้าหลุมดำแล้วชิ้นสุดท้ายก็จะเป็น ผมเอาไอ้ชิ้นนี้มาชิ้นอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไร เบสบอลนะถุงมือเบสบอล อ่ากุหลาบคำสาปอะไรสักอย่างนี่ชื่อยาวมาก เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ ด่านที่เราจะเอามาเล่นก็จะใช้ด่านที่ ที่มัน สร้างแลนด์มาร์คได้เร็วๆนะเออก็คือด่านนี้แหละ ด่านเก่าๆแล้วก็มันสร้างหลุมดำยังเกาะล้างได้อะไรพวกนี้ทุกคนเพราะว่าเราเอาเกาะลอยฟ้าหลุมดำมาไง ใครที่มันเอาหลุมดำมาก็จะโดนเนรเทศเวียงไปยัง เกาะล้างแล้วก็ จะโดนเราอะไรประมาณนั้นเออมาดูกันเลย เจอแต่ตัวโหดนะทุกคนดูมีโครตั้งสองตัวนะ ผมนี่ไม่กล้ากดเลยเอากดเป็นคนแรกแล้วกัน โอ้โหเล่นคนที่สอง โหลดตุยอย่างเดียวแบบนี้ ไม่มีอะไรยกเว้นด้วยนะ คือถ้าเป็นไปได้โอกาสที่จะหนีโค ดีที่สุดก็คือเราจะต้อง สร้างและสร้างแลนด์มาร์คให้ได้เยอะที่สุดนะโอ้โหดูดิ อ้าวอย่าพูดก็พูดโอ้โหดูมันเหมา ไม่มีอะไรแล้วชีวิตนี้ดูมันหัวเราะใส่ สามารถเบิ้ลได้อีกหนึ่ง turn ใช่ไหม อืมเบิ้ลไม่ได้ละ งั้นเราก็อยู่ตรงนี้ไป ทำอะไรมันได้จริงทุกคน ทำลายโลกไปพลางๆก่อน เนี่ยไอตัวเนี้ยมันจ้องจะเล่นเรานะ อย่าเพิ่งโจมตีกันเลยพี่ กู้อ่ะ ไปหน่อยไปหน่อยเถอะ ดูมัน พี่อย่าเพิ่งโจมตีกันเลยขอร้อง โอ้โห โอ้เดี๋ยวจำไว้ไอ้ตัวนี้ แล้วมันก็วิกด้วยใช่ไหม ขอดูหนังหน้ามันหน่อยสิ เดี๋ยวก่อน อยากเจอครูใช่ไหม เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งหนีนะ คือ เสียใจมากทุกคน เสียใจจริงๆ แต่ตานี้คือเราได้เจอกับอีกตัวหนึ่งนะ เป็นโครมกัน ตัวนั้นมันหนีเราไม่ใช่อะไรหรอก แน่จริงก็มาเจอกันอีกทีนะ เออ ใครรู้จักเขาก็ทักบอกเขาด้วย เออ แพ้ชนะเราหนีเฉยเลย น่าจะให้โอกาสกันหน่อยเนาะ ไอตัวนี้ลีลาต้องจัดการเป็นตัวแรก อืม ไม่ได้เติมเน็ตมาแน่ตัวนี้ เซตที่ผมจัดมาดังนี้เลยนะทุกคน เอาไว้คิว โครอย่างเดียวเลย ถ้าเป็นผมนะ อ่า มันฉลาดตัวเนี้ย ผมจะยังไม่ฆ่าโครเพราะว่า อ่า ถ้าผมเป็นโครผมก็ยังไม่ฆ่าเพราะว่า จูนี่มันยังไม่ตาย แสดงว่าตัวนี้มันเล่นฉลาดอยู่ มา เอาไปเสวย ไม่ใช่จูนี่วินเทอร์เออ แล้วเมื่อไหร่มันจะตุยล่ะแบบเนี้ย สวยซ้ำสวยซากจริงๆ นี่ก็ไปตกเมืองเขาอีก โอ้ย เอาล้มไปซะ ถ้าโดนก็จะล้มเหมือนกัน เร็วๆ ไม่มีอารมณ์จะเล่นแล้วทุกคน เออดีเราอยู่คนละแถวกับไอ้ตัวนี้นะ โดนไหมโดนดอกกุหลาบจะล้มเลยนะ ทำไมมันยกเว้นยกเว้นกระต่ายหัวโดนี่เหรอ เจ็บใจ นะ เราจะล้มเลยนะ ให้มันวิกไปนะ เดี๋ยวก่อน ให้มันวิกไปเลยทุกคน ไม่ต้องมาตกใจหรอก โอเค อีกสักตาทุกคนอีกสักตาเจ็บใจ เนี่ยตานี้เจอแต่ตัวกากนะเออถ้าแพ้ก็คือ หยุดเล่นเกมเถอะ อืมหยุดเล่นเกมเถอะแล้วก็เตรียมตัวไปทำงาน ต้องโจมตีตัวนี้ก่อนนะ เอาไปเสวย ยอมไหม ถ้ายอมก็หายไปซะ ไม่ต้องลีลา มาดูเอลลินทำยังไงนะ เป็นเวอร์ชัน อี โว นะ ดูมันดักแมงแมงกะพรุนไว้ตรงนั้นมันคิดยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อน ถ้าโดนดักตรงนั้น แล้วก็ตกเมืองตัวเอง พอตกเมืองตัวเอง เธอก็จะโดนนะ นางเอลลิน ดักหน้าดักหลังเลยเหรอ ใจคอนะ ใจคอ อย่าลืมไปว่าไม่มีโล่เลยนะ เธอไม่มีโล่เลยใช่ไหม ฉันจะชนเองแมงกะพรุนอะ เอาไปเสวย หายไปซะ เจอตัวนี้อีกแล้วทุกคน ดูอินโดอะไรอินโดฟิกอะไรสักอย่างนี่แหละ มันหัวเราะใส่เราเมื่อกี้ เราต้องแก้แค้นคืน ทำเราแสบมากไอ้สีเขียวนี้รีบๆมาสิ มีแต่โคร แต่อันนี้เราจะปล่อยออโต้นะ เราจะเราไม่กดอะไรมาดูซิว่าเราจะได้มีคนที่เท่าไหร่ โอ้โห มีอยู่ทางเดียวนะทุกคน หืม หายไปซะ พอ เบื่อ ได้เล่นเป็นคนแรกตลอดเลย โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ เหมือนเป็นการมาไม่เอา เหมือนเป็นการมาแบบ มาประจานตัวเองอ่ะ เออ แบบคือแพ้เพราะอะไร เพราะได้เล่นเป็นคนแรกตลอดนั่นแหละ เออ บายบายไปละ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดติดตามเราด้วย ใครเจอสถานการณ์แบบนี้ต้องหัวร้อนกันทุกคนนะ